ข่าวน่าเศร้า ที่เกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าฉันอ่านข่าวนี้แล้วในฐานะที่เป็นคนไทยก็สลดไม่แพ้กัน แถมยังจะมากกว่าด้วย เพราะข่าวนี้มันเกี่ยวข้องกับคนไทย ที่ไปเกิดเหตุที่ญี่ปุ่น แล้วมันก็เป็นการตีแผ่สภาพสังคมจริงๆที่มันเกิดขึ้น กรณีนี้เป็นกรณีของแม่ที่ขายลูกสาววัย สิบสอง ปี บินข้ามน้ำข้ามทะเลไปขายลูกสาวให้กับร้านนวดในกรุงโตเกียว ที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นคนไทยนะคะ เป็นแม่คนไทย จูงลูกสาววัย สิบสอง ขวบ ไปขายให้กับร้านนวด แล้วก็ทิ้งลูกเอาไว้ที่นั่น โอ้โห อ่านข่าวนี้แล้วเศร้า แล้วเรื่องนี้กำลังเป็นที่พูดถึงกันมากในสังคมญี่ปุ่นนะคะ มีการรายงานจากสื่อหลายๆสื่อของญี่ปุ่นกับเหตุช็อกในครั้งนี้ค่ะ มีรายงานว่าร้านนวดแห่งหนึ่งในกรุงโตเกียว พบเด็กหญิงชาวไทยวัย สิบสอง ปีถูกบังคับให้ขายบริการทางเพศ แล้วก็คนที่พาเด็กมาขาย คนที่พาเด็กเอามาไว้ที่ร้านนี้ก็คือแม่แท้ๆของเธอเองนะคะ ตามรายงานของสื่อหลายสื่อในญี่ปุ่นบอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะ เด็กหญิงถูกใช้นามสมมุตินะคะว่า เอ่อ เด็กหญิง เอ เด็กหญิง เอ อายุ สิบสอง ปีค่ะ เดินทางเข้าญี่ปุ่นในช่วงปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา มาพร้อมกับแม่ ใช้ชื่อสมมุติว่านางบีนะคะ ใช้วีซ่าระยะสั้นก็คือวีซ่าท่องเที่ยวอะค่ะ ที่สามารถอยู่ในญี่ปุ่นได้เพียงแค่ สิบห้า วัน โดยข่าวบอกว่าหลังจากที่ทั้งคู่เดินทางออกจากสนามบิน ก็มุ่งหน้าไปยังร้านนวดแห่งหนึ่งค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ในอาคารที่ย่านบุงเกียวในกรุงโตเกียวเมืองหลวงของญี่ปุ่น แล้วก็นางบีก็ได้ปล่อยลูกสาวทิ้งเอาไว้ที่ร้านนวด แล้วตัวเองก็หายตัวไปในวันต่อมานะคะ โดยเด็กหญิง เอ ต้องอาศัยอยู่ในห้องพักเล็กๆที่ทางร้านจัดเอาไว้ให้ และเริ่มถูกบังคับใช้แรงงาน และยังถูกบังคับให้ขายบริการทางเพศให้กับลูกค้าผู้ชายด้วย มีรายงานว่านางบีผู้เป็นแม่ได้ไปที่ร้านนวดแห่งนี้ครั้งหนึ่งเพื่อไปพบกับลูกสาว แต่ก็ได้รับการยืนยันว่าหลังจากนั้นนางบีก็ได้เดินทางออกจากประเทศญี่ปุ่นเพียงคนเดียวในช่วงกลางเดือนกรกฎาคม หลังจากนั้นก็ไม่มีใครรู้ว่าเธออยู่ที่ไหนนะคะ โดยเด็กหญิง เอ ได้กล่าวกับชาวต่างชาติที่เธอทำงานด้วยว่าเธออยากกลับประเทศไทย แต่คนรอบข้างพอได้รู้ว่าเธออยากกลับประเทศไทยก็ห้ามเอาไว้โดยบอกว่าถ้าเธอออกไปจากที่นี่เนี่ยเธอจะถูกจับ เพราะว่าตอนนี้เธออยู่เกินวีซ่าที่กำหนดแล้ว แต่จนกระทั่งวันหนึ่งเธอทนไม่ไหวอีกต่อไปกับสภาพที่เป็นอยู่นะคะ เลยตัดสินใจเดินทางไปยังสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง เมื่อช่วงเดือนกันยายนเพื่อขอความช่วยเหลือค่ะ โดยในเวลานั้นมีรายงานว่าเธอบอกกับเจ้าหน้าที่คนหนึ่งว่าหนูอยากจะไปโรงเรียน ทางสำนักงานจึงได้ติดต่อไปยังกองบัญชาการรักษาความปลอดภัยของสำนักงานตำรวจนครบาลทันทีนะคะและหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่สอบสวนที่สามารถสื่อสารภาษาไทยได้ก็ได้ฟังคำให้การของเด็กหญิงจึงได้เริ่มการสืบสวนแล้วก็พบว่าไม่ได้มีแค่เธอที่เป็น คนไทยคนเดียวค่ะมีหญิงไทยหลายคนทำงานอยู่ที่นี่โดยให้บริการทางเพศเพื่อแลกกับเงินด้วยข่าวบอกว่าผู้จัดการร้านวัย ห้าสิบ ปีที่ดูแลพวกเธอถูกจับกุมนะคะในข้อหาว่าละเมิดกฎหมายมาตรฐานแรงงานแล้วก็ด้านสำนักงานตำรวจนครบาลก็กำลังสืบสวนถึงความเกี่ยวข้องของแม่กับเด็กหญิง เอ กับสถานประกอบการและองค์กรนายหน้าค้ามนุษย์ขณะที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ให้ความช่วยเหลือเด็กหญิง เอ ในเรื่องของการฟื้นฟูสภาพจิตใจแล้วก็สนับสนุนในการเดินทางกลับประเทศต้นทางนั้นก็คือประเทศไทยนั่นเองนะคะ อืม <laughs> คือจริงๆเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่ ในบ้านเรามีข่าวแบบนี้ที่พ่อแม่ขายลูกของตัวเองเพื่อแลกกับเงินจนเรามีคำศัพท์คำหนึ่งว่าตกเขียว คุณผู้ชมน่าจะพอรู้จักกับคำนี้ นะคะ มันเกิดขึ้นมาอย่างยาวนานเพียงแต่พอมาเป็นในยุคนี้เนี่ย มันก็มีพัฒนาการมากขึ้นเรื่อยๆแต่สิ่งความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นมันก็ยังคงเกิดขึ้นและโหดร้ายอยู่แบบนี้ คุณผู้ชมประเทศไทยเราพูดกันแบบตรงๆนะไม่มีอ้อมค้อมแล้วก็ ไม่ต้องมาเกรงอกเกรงใจเพราะนี่คือเรื่องจริง ประเทศไทยขึ้นชื่อในสายตาชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวตะวันตกว่าเราโด่งดังเรื่องของการค้าประเวณี เวลาเคยเคยดูคลิป มีคนไปถามฝรั่ง ว่าคุณมาประเทศไทยคุณมาทำอะไร ซึ่งส่วนหนึ่งก็ตอบว่า มาซื้อบริการทางเพศมา มาเนี่ยแหละมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะที่ประเทศไทย คือนี่คือในมุมของประชาชนคนธรรมดาอย่างเราเรารู้สึกอับอาย ยังรู้สึกอับอายมากนะคะที่ ที่ชาวต่างชาติมองประเทศไทยเป็นแบบนี้น่าอับอายแล้วก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้ทั้งทั้งที่เรื่องของการค้าประเวณีในประเทศไทยมันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย มันยังไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องแต่กลายเป็นว่ามันเกิดขึ้น ในทุกตรอกซอกซอยในโลกออนไลน์และออฟไลน์บนถนนหนทางในออนไลน์ค้าประเวณีการขายตัวกันเป็นเรื่องปกติจนดังกระฉ่อนไปทั่วโลกแม้แต่ชาวต่างชาติยังรู้เลยว่ามาประเทศไทยมากรุงเทพไปพัทยาไปภูเก็ต จะต้องไปที่ถนนสายไหนดังขนาดไหนดังขนาดที่ว่ามีผู้หญิงชาวต่างชาติก็มายืนขายบริการที่ถนนในประเทศไทยในกรุงเทพมหานคร แล้วก็แย่งที่กัน แล้วตบตีกัน มันดังขนาดนี้ ถึงขนาดเป็นที่รับรู้กันว่าใครอยากจะมาหารายได้แบบนี้มาที่เมืองไทย คุณสามารถทำได้ข้างถนน โดยที่ไม่มีใครทำอะไรได้ นี่คือเรื่องที่น่าอับอายเป็นอย่างยิ่ง คุณผู้ชมมันมีคลิปไวรัลอยู่คลิปหนึ่ง มันกำลังเป็นที่พูดถึงใน TikTok คลิปนี้เนี่ยนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขายบริการทางเพศกับเด็กในประเทศไทย กำลังเป็นที่กล่าวขวัญมาก ช่อง TikTok ช่องนี้ชื่อว่า Tell Me A นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีคอนเซปต์เอาไมโครโฟน เอ่อ เอา wireless ไปถามคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเป็นช่องของคนอังกฤษนะคะ เดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็จะตั้งหัวข้อ เช่น Tell me a secret มีเรื่องความลับอะไรที่อยากจะบอกไหม Tell me a hot take หรือ Tell me a crazy story มีเรื่องอะไรที่มันคุณคิดว่ามันบ้ามากๆ แล้วคุณอยากจะเล่าให้ฟังไหม เนี่ยเขาจะเดินไปตามถนนหนทางแล้วก็จะเอาไวรัสไปถาม ปรากฏว่ามีคลิปหนึ่งที่กำลังเป็นไวรัลอยู่ในขณะนี้ค่ะ มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะ เขาก็เล่าในคอนเซปต์ Tell me a crazy story ว่า เขาเล่าว่าเพื่อนเขา เขาเล่าว่าเพื่อนเขา มาที่เมืองไทย มากินอาหารที่ร้านอาหารในประเทศไทย แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มาใช้บริการ ใช้บริการที่ว่าเนี่ยก็คือเอ่อบริการที่เรียกว่าอะไรอะ crazy hole เอ้ยขออภัยเอ่อเอ่อมันเป็น มันเป็นเอ่อเอาแบบพูดกันตรงๆนะ มันก็คือการเจาะรูที่ผนังอะค่ะ แล้วก็ให้ผู้ชายเนี่ยเอาอวัยวะเพศของตัวเองใส่เข้าไปในรูนั้น แล้วฝั่งตรงข้ามก็จะทำ oral sex ให้กับลูกค้าโดยที่คุณไม่เห็นหน้าว่าคนที่ทำให้คือใคร แล้วเขาก็เล่าว่าเพื่อนของเขาเนี่ยก็ไปใช้บริการแบบนี้ในร้านอาหารไทย พอเสร็จกิจปุ๊บ เพื่อนของเขาจ่ายเงินเพิ่มให้กับเจ้าของร้าน เพื่อที่อยากจะรู้ว่าคนที่อยู่หลังกำแพงเนี่ยเป็นใคร สิ่งที่น่าทุเรศที่สุดก็คือว่า เขาบอกว่าพอจ่ายเงินให้เจ้าของร้านปุ๊บเนี่ยเขาพบว่าคนที่อยู่หลังกำแพงเป็นเด็กผู้ชายอายุเก้าขวบ แล้วไม่มีฟันด้วย แล้วเขาเล่าในคลิปเนี่ยน่าชื่นตาบานมากนะคะ เล่าไปหัวเราะไปยิ้มไปมีความสุขมาก ดูคลิปนี้กันค่ะ
My friend went to Thailand and he, at the back of a restaurant, he went to a glory hole and it was so good. He paid the owner to go back and see who it was, and it was just a, <laughs> it was like a nine-year-old boy with no teeth. My friend went to Thailand.
นี่แหละค่ะ เนี่ย my friend went to Thailand ชัดเจนมากว่ามาที่เมืองไทย ศัพท์เฉพาะใช้คำว่า glory hole นะคะ <laughs> นี่นึกคำศัพท์เมื่อกี้ไม่ออก มันก็คือปฏิบัติแบบนั้นแหละนะคะ จริงๆ เรื่อง glory hole ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องใหม่ แล้วก็ไม่ได้มีเฉพาะประเทศไทย มันมีทั่วโลกแหละไอ้ลักษณะแบบนี้มันเป็นประสบการณ์เป็นรสนิยมของแต่ละคนที่อาจจะอยากลองความตื่นเต้นทางเพศแบบนี้ แต่สิ่งที่มันไม่ควรจะได้รับการยอมรับ นั่นคือการกระทำทางเพศกับเด็ก แล้วเขาก็พูดอย่างแบบน่าชื่นตาบานว่าเป็นเด็กผู้ชายอายุเก้าขวบ แล้วไม่มีฟันด้วย เนี่ยคุณเห็นผู้ชายคนนี้ในคลิปเนี่ยนะคะ พูดไปทำหน้ายิ้มกริ่มไป จนคนตั้งคำถามว่าตกลงเป็นเรื่องของเพื่อนหรือเรื่องของตัวเองกันแน่ แล้วปรากฏว่าในคลิปนี้เนี่ยเป็นไวรัลนะคะ คนแชร์กันเยอะมากใน TikTok แล้วก็ในคอมเมนต์ของผู้คนก็คือรับไม่ได้ เพราะนี่คือสิ่งที่มันไม่ควรได้รับการยอมรับกับการกระทำทางเพศกับเด็ก และเอามาพูดเป็นเรื่องตลกแบบนี้ ผู้ชายคนนี้คลิปนี้จึงได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์มาก แล้วก็มีคนแชร์เยอะมากนะคะ กลายเป็นไวรัล คือเอาล่ะฉันมองสองด้าน ด้านหนึ่งคือผู้ชายคนนี้ควรจะโดนตำหนิ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเขาหรือว่าเรื่องของเพื่อนของเขาก็ตาม การเอามาพูดด้วยท่าทีที่แบบมีความสุข ยิ้ม หัวเราะเล็กน้อย แบบนี้
So good.
เป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ แล้วเขาก็ในคอมเมนต์ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะกับเรื่องนี้เหมือนกัน
My friend went to
แล้วประเด็นที่สอง
and he at the back of a restaurant
กำลังพูดถึงประเทศไทยว่าตกลงแล้ว
and it was so good.
เอ่อคือมีเสียงเรียกร้องเยอะนะคะว่า
And it was
ไม่รู้ล่ะว่าเรื่องนี้จะเกิด ขึ้นจริงหรือเกิดขึ้นไม่
nine-year-old boy with no teeth.
จริง
My friend went to
แต่อยากให้เรื่องนี้ถูกส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
and he at the back of a restaurant so good.
จะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้ กระทรวงพม.ก็ได้
Like a nine-year-old boy.
ทททเรื่องการท่องคืออะไรก็ได้รัฐบาลก็ได้
Restaurant went to
ช่วยเข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้ เพราะนี่คือสิ่งที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับการค้าประเวณีเด็กนะ
like a nine-year-old boy with no teeth.
คะ แล้วให้ มาทำพฤติกรรม
My friend went to
ให้มาทำกิจกรรมทางเพศแบบนี้กับเด็กอายุเก้าขวบจริงไม่จริงไม่รู้แต่อยากให้ตรวจสอบ แต่เขาเอามาพูดเล่าขนาดนี้เนี่ยเราก็ไม่แน่ใจ เพราะเราก็ไม่อยากให้มันเกิดภาพอะไรแบบนี้ขึ้นในประเทศไทย ถึงแม้ว่ามันจะมันจะไม่สามารถที่จะลบความรู้สึกเหล่านั้นของคนต่างชาติออกไปได้ แต่มันน่าภูมิใจเหรอคะ ว่านี่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเรา นี่เป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของเรา เป็นสิ่งที่ชักชักชวนให้ชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาในประเทศไทย เพื่อซื้อบริการทางเพศ ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ด้วย คือ ฉันคิดว่าประเทศไทยควรจะเอาให้ชัด ถ้าคุณคิดว่าคุณมองว่าอันนี้เป็นรายได้อย่างหนึ่ง แล้วก็เป็นอาชีพหนึ่ง sex worker ก็ทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายไปเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีการเอ่อเรียกร้องแล้วก็รวมถึงเสนอเรื่องเรื่องตรงนี้ ซึ่งถ้ามองว่าอยากให้ถูกกฎหมายก็ทำให้ถูกกฎหมายไปเลย พอมันถูกกฎหมายปุ๊บก็จะมีการขึ้นทะเบียน การดูแลเรื่องสุขภาพ เรื่องอนามัย เรื่องสวัสดิการต่างๆ ให้กฎหมายเข้ามาคุ้มครองกับคนที่ทำอาชีพนี้ sex worker แต่ถ้ามองว่ามันไม่ควรจะถูกกฎหมายก็ต้องจัดการ ไม่ใช่ว่าปล่อยแบบเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ เจ้าหน้าที่แบมือรับเงินจากไอ้พวกแมงดา หรือว่าพวกคนที่ขายบริการแล้วก็ทำเป็นมองไม่เห็น ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นกับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นแล้วปล่อยให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้น มันต้องชัดว่าตกลงเราจะเอายังไงกันแน่